สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว How to ผูกลัคนาราศีตามวันเดือนปีและเวลาเกิด คลิปนี้นะคะ แอบมีจะพาทุกท่านมาดูวิธีการผูกลัคนาราศีซึ่งมีหลายท่านยังจะคงสับสนเกี่ยวกับเราจะผูกลัคนาราศียังไงกันบ้าง ราศีนะคะก็คือจุดที่พระอาทิตย์สถิตอยู่ในเดือนนั้นๆ โดยจะมีการแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ นั่นก็คือราศีแบบตะวันตก ซึ่งจะอ้างอิงตามการโคจรของพระอาทิตย์และฤดูกาล ส่วนราศีแบบตะวันออกจะเป็นราศีตามขอบเขตของราศีตามท้องฟ้าจริงๆ แต่ราศีทั้งสองแบบไม่ใช่ราศีที่นักพยากรณ์นำมาใช้ในการดูดวงรายบุคคลนะคะ สิ่งที่นักพยากรณ์โหราศาสตร์นำมาใช้ในการพยากรณ์ดวงรายบุคคลคือ ลัคนาราศี ซึ่งไม่เพียงแค่แบ่งราศีตามเดือนเกิดเท่านั้น แต่ยังแบ่งวันหนึ่งออกเป็น 12 ส่วน 12 ลัคนาราศี โดยการหาลัคนาราศีนั้นจำเป็นจะต้องใช้วันเดือนปี เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิดมาคำนวณนะคะ เพราะแต่ละจังหวัดพระอาทิตย์ขึ้นไม่พร้อมกัน จึงทำให้ตารางลัคนาสำเร็จที่กำลังโชว์อยู่นี้นะคะ เป็นเพียงการคำนวณแบบคร่าวๆเท่านั้น หากต้องการคำนวณลัคนาราศีของตัวเองให้แม่นยำมากขึ้น อาจจะต้องติดต่อนักพยากรณ์ หรือใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยคำนวณนะคะ สามารถใช้ราศีจากวันที่เกิดได้หรือเปล่า ราศีจากวันที่เกิดเป็นเพียงแค่จุดสว่างในดวงเกิดเท่านั้นนะคะ หลายตำราอนุโลมให้ใช้จุดนี้อ่านดวงได้ เพราะจุดสว่างในดวงเกิดสามารถหมายถึงตัวตน แต่ถ้าจะอ่านดวงเพื่อพิจารณาเอาเรื่องเอาราว ควรอ่านจากลัคนาราศีมากกว่าค่ะ คำถามนะคะ ถ้าไม่มีเวลาเกิดจะสามารถหาลัคนาราศีได้หรือเปล่า คำตอบก็คือว่าได้นะคะ แต่ยากและต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะทางของนักพยากรณ์ โดยจะต้องสืบสาวจากเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ และดูว่ามีลัคนาราศีไหนที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวนั้นๆได้ แต่หากจะหาด้วยวิธีปกตินั้นจะไม่สามารถหาได้นะคะ เพราะสมการในการหาไม่ครบถ้วนกระบวนการนั่นเองล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ How to ผูกลัคนาราศีตามวันเดือนปีและเวลาเกิดนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ